Life or death, you decide. Dares to challenge me?
สวัสดีครับ ผม Bing Gamer TV วันนี้จะมารีวิวคลิปเคล็ดลับ เล่นยังไงให้มันเทพนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ ก็พยายามลง quest ประจำวันทุกๆวันนะให้หมดเพื่อรับของ
There are more quests to achieve.
ที่เขา request มาทุกๆวันนะ แล้วก็
Collect your reward and proceed to the next.
ลงราย กิจกรรมรายสัปดาห์ด้วยนะ เพราะว่าของมันจะได้ที่เราลงนะตามนี้นะไปอ่านดู แล้วก็ มาที่เข้าผจญภัย dungeon พิเศษ ก็ให้ลง dungeon รายวันของแต่ละวันนะมันจะรีไปเรื่อยๆ ตามนี้นะ ต่อไป กิจกรรม เค้กก็ให้ทำทุกๆวันนะ กิจกรรมผนึกด้วย ส่วนกิจกรรมปลุกพลัง ก็จะมีคารินอีวาน พยัคฆ์เมคา ตอนเนี้ยพยัคฆ์เมคาสามารถลงได้ไม่จำกัดนะเหลืออีกประมาณ4วันก็ให้รีบๆไปลงนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับ ไม่งั้นจะเก็บยากเหมือนอีวานกับคารินได้แค่5เองนะ ต่อวัน ก็รีบๆกันไปซะล่ะ ต่อไป เข้าสู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดหอคอยใต้ดินนะครับ ให้พยายามลง ทุกวันนะ ไม่งั้นมันจะรี ไม่งั้นมันจะลงยากขึ้นนะครับ ลงยากขึ้นก็คือมันถ้าคนมีตัวน้อยๆนะ ก็จะลงยากหน่อย เพราะว่าตัวมันจะรีทุกๆ3วันนะ ถ้าถึงวันที่3มันถึงจะรีใหม่นะครับ กลับมาใช้งานได้ โอเคตามนี้นะ ต่อไปก็ ให้มาที่การต่อสู้ชื่อเสียงของกิลนะครับ ก็คือต่อสู้ชิงปราสาทนั่นเอง
Fight with honor, perish with honor.
ก็ให้มาตีๆกันทุกวันนะ เพราะของก็ดีนะ เปิดกล่องไม่ได้ก็ยังมาเปิดนี่ได้ เปิดได้เซเว่นไนท์สักตัวของเรา ต่อไปก็ให้ลงสงครามบอสนะ 3วันลงทีหนึ่งครั้ง เอ้ย 2ครั้งครับ โทษทีครับ 2ครั้งนะ มีง่ายกับปกตินะ นี่ ใครที่ไม่รู้ว่าจะจัดทีมยังไงก็ดูที่กลยุทธ์ตัวอย่างนะครับ ว่ามันจัดยังไง ตามนี้นะ แล้วก็สงครามชิงปราสาทด้วยนะครับ
Test your might here.
ตามนี้นะ ไปดูกัน แล้วก็มีอีกอย่างก็คือ เข้าไปที่กิลนะ แล้วก็พยายามเช็คชื่อทุกวัน รับรางวัล แต่ผมรับไปแล้วนะครับ แล้วก็ มีดีอย่างหนึ่งคือกิลวอลอย่าลืมมาตีกันล่ะ แล้วทุกๆวันก็จะมี อัปเดต ทุกวันพฤหัสก็จะมีการ แบนกิลนะครับ ก็มาเปลี่ยนกันด้วยล่ะ อะไรอีกนะ ส่วน hot time ก็ฟาร์มดันที่ผมจะดันนะครับ ก็ประมาณดันนี้ครับ ผมชอบดันมากเลยเนี่ย ดันเนี่ย ปรับระดับเป็นระดับปกติ 7.9 นะครับ ผมชอบใช้ฟาร์มสูตรเนี่ยครับ แล้วก็ใส่มอนใน4ช่องว่างนี่ครับ หรือตัวหลังจะไม่ใช้เจฟก็ได้ครับ ไปใช้หมิงหมิง คิดว่า damage สูงๆครับ เบริก้าอย่างเงี้ยครับ ก็มาใช้กันได้นะ สำหรับคนที่ไม่มีตัวแบบผมนะ ก็เคล็ดลับเล่นก็หมดแค่นี้นะครับ แล้วเวลาเปิดเล่น hot time ก็อย่ามาลืมมาเปิดตรงนี้ล่ะ ผมเปิดไปแล้วนะครับ ก็เลยเป็นเหลือตอนนี้เหลือ2ชั่วโมง4นาทีนะครับ ส่วน raid ก็จะมาเปิดได้ช่วง11โมงถึงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็จะมีช่วงอีกประมาณ6โมงถึง4ทุ่ม 6โมงถึง4ทุ่ม โอ้ใช่ครับ6โมงถึง4ทุ่ม ถามนี้นะ ก็ไม่คลิปนี้เคล็ดลับการเล่นสำหรับมือใหม่ ผมก็ไม่ค่อยโหดมากนะครับ ก็มีตัวประมาณแค่นี้ครับ แค่นี้นะ ไม่ค่อยโหดหรอก เนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็จะมาลงแถมอารีน่าให้ดูสักกี่แมตช์ดีนะ สัก5แมตช์แล้วกันมา ลงให้ดู ลงให้ดู มาโลแล้วกู ว้าวว้าวว้าว โอ้โหพยัคฆ์เมคาต่อย โอ้โห เอาลิ้นใส่ใส่ ไอ้โจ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  ไอ้เย่ เฮ้ยครับเขาใส่แล้วมั้งครับ โอ้โห
รับไปซะ
โหลบเสียงพยัคฆ์เมคามากเลยครับ ภาคไทยตัวเดียวในโลกนี่แหละ
These flames will burn all your sins to ash.
โอ้ โห
ด้วยแสงแห่ง
แสงเกียรติยศ
What was that?
เออฝั่งเขาโหดเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิผมก็ไม่ค่อยโหดนะอารีน่าผมยังสีน้ำเงินอยู่เลยเนี่ยคนอื่นก็ไปไกลนะสีแดงสีดำผมเพอเพชรดินน้ำสีทองอะไรมาเนี่ยครับ ผมอยู่ระดับกลางๆนะไม่ค่อยโหดหรอก เอาเดี๋ยวพลิกแล้วเนี่ยเอาไว้สู้ๆ <laughs> เอ้ยคนดูเยอะด้วย เดี๋ยว ฟันมันโหโคตรหล่อเลยผมชอบเทโอมากเลยเนี่ยโอ้ยหล่อหล่อหล่อพระเอกของงานนี้
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
โอ้ยผู้วันในศักดิ์ศรี โอ้เสียงโคตรหล่อเลย แมตช์ที่สองแมตช์ที่สอง ผมก็ไม่ค่อยเทพนะก็พยายามเล่นให้เทพเหมือนสมที่ตั้งชื่อว่าเกม Bing Gamer TV นะ ก็จะพยายามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพื่อให้คนดูได้ดูคลิปของผมนะ เอาสุดไปไปหัวแตกไหมหัวแตกไหม โอ้แช่แข็ง3ตัวแนวโอ้ยดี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 โอ้ยวานเอาเวก ถึกจริงๆ ทีนี้ไม่เข้าโอ้โหเข้าแล้วเข้าแล้ว เอ้ยเล่นลิ้นเล่นเหรอโอ้โห damage ผมเออไม่ช็อตเลยว้ายว้ายว้าย ว้าวเทโอบอกแสงจันทร์ ยังหล่อพี่แก เฮ้ยเสียงหล่อไอ้พักครับเสียงหล่อยังไม่ค้าไม่โชว์อะไรของเลยเนี่ยวะ มาแล้วมาแล้วพี่เขามาแล้วโอ้โห จัดให้ซ่าโอ้โห เฮ้ยคาเรมันชุบเว้ย
ด้วยแสง
อ๋อด้วยเสียงเกียรติยศ โอ้โห เฮ้ยอย่าเพิ่งรู้อย่าเอ้ยอย่าเก็บเพื่อนผมโอ้ยมันฟูมันชุบอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย เออหลินหลิน มังกรกัดแม่งเลย แรงมันล่าแรงมันล่าโอ้ยฝั่งนั้นก็แรงกันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหล่วงไปสองตัว เป่าแม่งเลยเป่าแม่งเลย นั่นแหละนั่นแหละ อาเวนลงไปนอนทำไม เฮ้ยหลินนอนทำไม
Awaits you.
เกมที่3นะครับ
The difference between us is your weakness.
ชีวิตนี่ช่วงทีมถึกใช่ไหมเมตาเนี่ย เมตาทีมถึก นะครับลิ้น กัดแม่งเลยมังกร จื้อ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  โอ้ยสวย โอ้ยมันฟื้นมาโอ้ยพลังแสงจันทร์ของเทโอด้วย เฮ้ยพยักไม่ค้าเสียงรอดหน่อยดิ โอ้ยนายมาแล้วช่วยหน่อย อ๋อใช่แล้วนี่หว่า คือจบด้วยซิโซ่ โอ้โหเสียงเขาหล่อจริงๆ เฮ้ยมาเอามังกรกัดบ้างเว้ย โอ้โหด้วยแสงกิติยศ โอ้เสียงเขาหล่อเลยอ่ะ อืม อืมอืมถึกจริงๆอีวานเอาเวก หลบบัฟไปครับ โดยพลังของเทโอแสงจันทร์ อ๋อครับมีโอกาสชนะแล้ว อ๋อคาม่าคาม่าระเบิดตัวระเบิดแม่งเลยเออ เฮ้ยอมตะเอาโว้สไปโอ้โหทุกตัวโดนใจป่ามากเลยโอ้โห เฮ้ยคาม่าลบปั๊บสกิลบอลเนี่ย
รับไปซะ
รับไปซะ โอ
จุดจบข้องเจ้า
ย จุดจบของเจ้า โอ้ยนายอะจบ <laughs> โอ้ย จุดจบของเจ้าตายไปแล้ว เฮ้ยคาม่าลบปั๊บโอ้โหหลินฉันมาเป่าทำไมเนี่ยใน skill นี้ <laughs> โอ้โห โอ้ยโอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยแช่แข็งขอติดติด พระเจ้า อ้าวเฮ้ยชนะเว้ยเย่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 โยโยโย แมตช์สี่ ข้าไม่มีวันแพ้
แห่งศักดิ์ศรี
เฮ้ยนายเสียงหล่อนี่ พยักเมฆาเขาก็มีเว้ย โย พลังแสงจันทร์ โชเชโชเช สไปแข็งไหมไม่แข็ง
ไปซะ
อ๋อเราไปซะ อ๋อ
จุดจบของ
จุดจบของเจ้า เว้ย สิงหล่อ โอ้ยระเบิด หลังขามา อุ้ย อุ้ยดูแสงกิติยศ ว้า โกรธใครหนใช่แน่เนี่ยฮ่าฮ่า อุ้ยเทโอหลับฟื้นมันแล้วโอ้โหสไปตาม ไม่ต้องหลับตามก็ได้นะ
Eye of the storm!
โอ้ยทีพลัง โอ้โหหมัดดาวตกมาหมดทุกเรื่องเลย โดลบปั๊มเลยซะสมาลงลงลง จงหลับไปซะเซนเซเยอร์ฮ่าฮ่าฮ่า
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
คือว่าอะไรครับสี แมตช์ที่ไหนแล้วเนี่ย4 หรือ 5วะจำได้แล้ว
Fun in this.
น่าจะแมตช์สุดท้ายนะครับมา ชนะอีก5แมตช์รวดเลยมา โอ้แสงจันทร์มาเฮโอ ตุ้มห้า ลบบัฟไปก่อนลบบัฟไปก่อน โอ้โหลบบัฟบ้างเหรอเนี่ย ดีดี เฮโอก็เราก็ไม่น้อยหน้าเว้ย ดีดีดี เว้ยหมัดดาวตกเพกาซัสโอ้โห เด็กซัสก็หลับได้โอ้เดี๋ยวผมจะหลับเทนี่แหละ เอาหมากัดเอ้ยไม่ใช่มังกรกันเลยตุ้ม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  เป่าสายไป มาอีกแล้ว หมัดดาวตกเหนือเนี่ย เทโอ ชักดาบตุ้ม เฮ้ยแย่แล้ว พยัคฆ์เมฆาสินหล่อของพระเอกเราโอ้โหวิ่งมือแรงโอ้โหเอ้ย งานงอกแล้วจะชนะไหมหนอ โอ้เทโอมันลบบัฟ ล่วงไหมเนี่ยเทโอเราเนี่ยโอ้ยเกือบล่วง โอ้โหสไปล่วงแน่เลย โอ้โหยังอยู่เว้ย นั่นไงเทโอไปแล้ว เอ้ยพี่พระเอกหลุดหลอกเรา เมื่อไหร่จะฟื้นโอ้ย โอ้ยทรมานเร่งเธอนี่ปลดเร็วดิโอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ยน้องแล้วทีหูไม้ไม่มาแล้วโอ้โห เอกซัด
ด้วยแสง
โอ้มาแล้วพระเอกของเราจบเกมไหม หมัดแสงเหนือเอาดีหมัดมาก็มี โอ้โหพระเอกเขาปิดฉากทนได้ครับโอ้
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี น่าจะหมดแล้วนะ ดูกันหมดแล้ว ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบายครับผม โยโยโย่